วันนี้เราจะมาเช็คกันว่าเจ้า Hoka Clifton 6 คู่นี้ วิ่งไปแล้ว 1,600 กิโล มันจะทนแค่ไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ X Act Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน โอเคครับ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครับเจ้า Hoka Clifton 6 นะครับผมว่าผมใช้มาแล้ว 1,600 กิโลเนี่ย ว่ามัน ทนทานหรือว่ามันมีอะไรที่ ต่างกับสภาพ ตั้งแต่ที่ผมใช้เป็น มือใหม่ๆเลยสดซิงๆเลย ตอนเนี้ย จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบเป็นอายุคนเนี่ย ผมซื้อตามมาตั้งแต่0 0ไหม0ปีใช่ไหมตอนเนี้ย ก็น่าจะแก่งอมงักประมาณแบบอายุเป็นคนแก่อายุ 80-90 แล้วแหละ มาดูกันว่า เจ้า Hoka Clifton 6 คู่นี้มันแข็งแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ทำไมผมถึง ทำคอนเทนต์ทำตอนนี้ขึ้นมา เพราะว่า ผมกำลังจะบอกว่าช่วงนี้ Hoka Clifton 7 มันกำลังจะมาแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Hoka Clifton 7 เนี่ยมันมีอะไรดีกว่า Clifton 6 บ้างนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผมก็จะมารีวิว Clifton 6 เพื่อว่าคือมันต้องอย่างน้อยมันต้องเท่าเดิมและก็เพิ่มขึ้น มีฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มขึ้นบ้างนะครับผมก็เลยจากอยากจะมาให้ทุกท่าน ตัดสินใจซื้อ Clifton 7 ด้วยการรีวิวความทนทานของ Clifton 6 มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อนเลยที่โทรศัพท์ของผมเองนะครับผมนี่ ต้องบอกก่อนว่า รองเท้าวิ่งในแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ย เอาจริงนะ ระยะการใช้งานของมันเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ 700 ถึง 800 กิโลเมตรนะครับซึ่งจริงๆแล้วคู่นี้ผมซื้อมา1ปีพอดี1ปีเป๊ะๆในวันนี้ วิ่งไป 1,600 กิโลนะครับสำหรับคู่นี้นะ ซึ่งนี่เลยจับได้ที่โทรศัพท์การมินของผมอันนี้นะครับเห็นเปล่าอ่ะ อาจจะแบบว่า นิดนึงนะเนี่ยเป็นสีส้มแล้วคือจริงๆแล้วผมตั้งแม็กไว้800แล้วก็ลองขยับขยับขยับไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงจังหวะที่มันเป็นประมาณ800 900หรือ 1,000อ่ะผมคิดว่า พื้นมันยัง วิ่งได้เว้ยมันยังวิ่งได้ก็เลยลองวิ่งมาเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าสังเกตคลิปวิ่งของผม หลายๆคลิปผมจะใช้คู่นี้มันเป็น คู่ที่โหโคตรจะบอกว่าโคตรคู่ใจเลยคู่บุญมากๆแล้วว่ามันใส่สบายมากๆเลยนะครับผมนะเรา มาเริ่มรีวิวความทนทานของเจ้า hoka Clifton 6 คู่นี้เลยละกันนะต้องบอกว่า Hoka One One Clifton 6 ละกันนะครับ ผมจะไล่จากไหนดีเอ่ยผมไล่จากปกติแล้วผมรีวิวรองเท้าผมจะไล่จาก outsole ซึ่งเป็นพื้นรองเท้าไปจนถึง upper ใช่ไหม การรีวิวความทนทานผมจะไล่จาก upper ไป outsole ละกันนะครับ ผมไล่ จากลิ้นรองเท้า ผมแกะเชือกไม่ได้นะเพราะว่าผมใช้เชือกแบบว่าเป็นแบบเป็นล็อกอะเป็นตัวล็อกนะครับลิ้นรองเท้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยลิ้นรองเท้าตัวนี้ยังสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์ดีทุกอย่างยืดหยุ่นดีมากนะครับผมผ้า hoka Clifton 6 เป็นผ้า Engineer Mesh นะครับ ถ้าจะต่างมันก็คือว่าก็คือลิ้นรองเท้าเนี่ยมันก็มีแค่ สติ๊กเกอร์ที่ลอกออกไปเท่านั้นเองนะครับผมนะเนาะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นเนาะโอเคเนาะ <coughs> ก็ <coughs> ในส่วนของ upper เนี่ย เอาจริงนะ ถ้าให้ความรู้สึกจริงๆนะ มัน ยิ่งใส่เยอะยิ่งยืดหยุ่นดี ความรู้สึกของผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่า มันยิ่งนุ่ม ผ้าเมสตัวเนี้ย พอใส่วิ่งไปเรื่อยๆตั้งแต่ระยะประมาณสัก 200-300 แล้ว มันก็เริ่มจะนุ่มแล้วแล้วยิ่งแบบว่าแบบ บ่มจากเท้าเราอะเท้าคือเท้า ผ้ามันแบบมันยืดตามเท้าเราอะนะครับผมคือเท้าเราจะโคลงเคลงไปไหนมันก็ จะบอกว่าไงนะมันยืดเจ๋งมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันนุ่มมากมันนุ่มมากมันนุ่มมากนะครับผมแล้วก็มันก็มีตรงเนี้ยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมัน เป็นคล้ายๆกับพลาสติก นุ่มๆเป็นพลาสติกนุ่มๆแล้วกันผมเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ TPU หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็น TPU ตัวเนี้ย มัน กันขอบเท้าเราให้แบบว่าไปชน มันจะทำให้เล็บอาจจะแบบว่า ไม่ เล็บไม่เขาเรียกอะไรเล็บไม่เน่าอ่ะประมาณอย่างนั้นนะครับ upper ทุกอย่างยัง โอเคอยู่ จะมีแค่ข้างนี้นะครับผมข้างอันนี้ข้างไหนวะจะมีแค่ข้างขวาครับที่ upper ตัวเนี้ยเหมือนไปเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยตรงนี้นะครับเหมือนไปเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ upper บอกเลยผมว่า มันค่อนข้างทนมากๆเลย ไม่มีขาดอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับผมโลโก้อะไรเงี้ยมันก็โอเค มันก็จางโดยปกติโลโก้ของ Hoka ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็อ่ะโอเคอาจจะมีช่วงคู่นี้มีไหม คู่นี้ตรงช่วงขอบของลิ้นรองเท้าที่ติดกับ upper เนี่ย ตรงนี้ อาจจะมีร่องรอย ขูดขืดอะไรไปบ้างนะครับ ก็นั่นแหละมัน1,600 กิโลแล้วมันก็มีโอกาสเกิดแต่ข้างนี้ไม่เกิดนะ ข้างนี้ไม่เกิดนะครับเนี่ย ข้างนี้ไม่เกิดเอาจริงนี่ผมถือว่าเฮ้ยแม่งพอมาดูอีกทีนึงเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าใช้รองเท้าแบบ โคตรดีเลยว่ะ <laughs> นะครับ ใช้รองเท้าใช้ได้เลยนะผมเนี่ย <laughs> ชมตัวเอง <laughs> ขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะครับผมนะ จาก upper แล้วเนี่ยผม จะย้ายมันลงมาที่ลืม heel counter heel counter ตัวนี้ผมว่าส่วนตัวเลยแล้วกันนะผมว่ามันล็อกส้นโอเคมากๆเลยนะ และ heel counter ก็ยังเหมือนเดิมครับ นะคือ ขนาดว่าผมเวลาผมใส่รองเท้าอะผมชอบแบบว่า ใส่ปรึ๊บอะไรอย่างเงี้ยใส่ปรึ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันเสียนิสัยบรึ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยบรึ๊บอย่างเงี้ย ยังแข็งอยู่นะครับ เขา heel ตรง heel ตัวเนี้ยยังแข็งอยู่มากๆก็เลย ชอบ แล้วผมคิดว่าผมจะวิ่งต่อไปด้วยนะสำหรับคู่นี้เอาให้มันจน พังเลยแต่ก็คงต้องวิ่งแบบระมัดระวังหน่อยละกันเนาะนะครับ insole ให้ดู insole ทั้งสองข้างเลยนะครับ insole ทั้งสองข้างเดี๋ยวเอาให้ดู insole ทั้งสองข้าง นี่นะครับ insole ทั้งสองข้าง ด้านหลัง ถือว่าสมบูรณ์มากสำหรับ 1,600 กิโลเมตรนะครับผมเนี่ย insole ด้านหลังเนี่ย เอาจริงนะถ้าตามความคิดผมนะไม่ค่อยมีการ สึกจากด้านหลังของ insole เลย จะมีก็แค่ด้านหน้าของ insole ครับ นี่ ด้านหน้าของ insole ตัวนี้ ถ้าไล่มาดีๆก็จะเจอ อ่ะโอเคไอ้ตรงเนี้ยมัน โลโก้ที่เป็น Hoka เนี่ยมันหายไปนะครับผมนี่ตรงนี้นะแล้วก็ แน่นอน จังหวะการลงเท้า ช่วงตรงนี้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ครับมันก็จะ สึก ตามสภาพของมันเนี่ยครับ ตามสภาพของการลงเท้าของเราว่าเราลงเท้าตรงไหนมันก็จะสึกตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลงเท้าตรงกลางเท้าตรงหูเท้าเนี่ยตรงหูเท้าตรงนี้นะครับผมตรงกลางเท้าเนี่ยมันก็จะสึกตรงนี้เยอะหน่อยนะครับข้าง อันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายนะครับผมสึก เอาจริงนะมันก็สึกพอรับได้แล้วก็ผมว่ามันก็ยังวิ่งต่อไปได้ด้วยอ่ะ มันยังได้อยู่อ่ะนะครับ นะ มาถึงตัว midsole หลายๆท่านผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านมองเห็นหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ midsole ตัวนี้ เนี่ย มันลึกเข้าไปได้ไหม ผมจะดูว่ามันสึกอะไรดังไว้ midsole เอาจริงๆนะดูแล้วมันไม่รู้หรอก มันไม่ยวบด้วย แต่ผมรู้สึกถึง เขาเรียกอะไรอะ ปฏิกิริยาการตอบสนองการความนุ่มและความเด้งอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะผมคิดว่า มันเริ่มหายไป เอางี้ดีกว่า ผมกำลังจะบอกว่า ไอ้เจ้า Hoka Clifton 6 คู่เนี้ย ในสภาพที่มันแบบซื้อยังแบบว่าสดๆใหม่ๆเนี่ย200กิโลเมตร300กิโลเมตรถึง500กิโลเมตรอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นอะไรที่แบบโหมันแบบ top form มากๆ top form มากๆจริงๆนะครับผมแต่ว่า ผมจะมารู้สึกว่าเฮ้ยมัน drop performance ในตัวรองเท้าลงเนี่ยที่ตัว midsole อ่ะ ผมมารู้สึกตอน 1,200 กิโลเมตร รู้สึกนะ รองเท้าคู่นี้ผมจะบอกว่าผมใส่ไปทำงานด้วยผมใส่ไปทำงานด้วยแล้วก็ใส่วิ่งตอนเย็นด้วย ใส่ city run วิ่งถนน วิ่งถนนอย่างเดียวอ๋อมีวิ่งลู่บ้างแต่วิ่งลู่น้อยมากๆน้อยมากจริงๆนะครับ นะวิ่งถนนอย่างเดียวพื้นคอนกรีต พื้นถนนธรรมดาเนี่ยแหละทั่วไปนะครับผมนะ upper อมน้ำพอสมควรนะครับ <coughs> นะอมน้ำพอสมควรอันนี้บอกไปก่อนเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับถึงไหนแล้ววะถึง midsole ใช่ไหม ผมรู้สึกว่า Midsole ถูก drop performance ในช่วง 1,200 กิโลเมตรนะครับผมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแต่อธิบายไม่ถูกอ่ะมัน อาจจะยวบนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับผมแต่พอ ช่วงแบบ500ถึง1,000อย่างเงี้ยอาจจะแบบว่ารู้สึกได้แต่ไม่เยอะมากไม่เยอะเลยจริงๆแต่พอมารู้สึกจริงๆอ่ะแบบช่วงระยะทำการ 1,200 กิโลเมตรนะครับเนอะ outsole เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะดูใช่ไหมว่า เฮ้ย ไอ้เจ้า Hoka Clifton 6 เนี่ย เราใช้มา 1,600 กิโลแล้วเรานะเว้ย มันเจ๋งแค่ไหนกัน ผมชอบจริง และผมจะใช้ต่อไปด้วย ผมก็ยังย้ำสูตรนี้เหมือนเดิม นี่ นี่ครับ <coughs> สังเกตไหมว่า เจ้า Hoka Clifton 6 คู่ที่ผมใส่อยู่เนี่ย ช่วงนี้ช่วงที่เป็นเหลืองๆเนี่ย มันคือโฟมนะครับผมมันคือโฟม ช่วงที่เป็นดำๆเนี่ย มันคือเอายางมาผสม เพราะฉะนั้นเวลาเราลงเท้าอ่ะ คือถ้ามันเป็นโฟมหมดเลย คือเหมือน ถ้าเป็นพวก Carbon X หรือว่าถ้าเป็นพวกClifton 8 ไม่แน่ใจนะ อาจจะใช่นะ พวก Clifton 8เนี่ย ตรงนี้จะเป็นโฟมหมดเลยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าข้อมูลผิดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ว่า Clifton 6 ตัวเนี้ย ตรงที่ดำๆเนี่ย มันคือยาง ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ เห็นไหมว่าโลโก้ก็ยังอยู่นะครับ ที่เป็นโฟมนะ เนี่ย ดูได้เลย ส่วนใหญ่แล้วผมจะลงที่ ตรงกลางเท้านะครับผมเพราะว่า ตรงกลางเท้าเนี่ย ผมจะหาลายไหนดี ที่มันใหม่ๆ นี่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 โอเคโอเคนี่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 ครับ เห็นลายไหม เนี่ยครับคือลายรองเท้า ที่ของใหม่เลย ที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ซึ่งเราไม่โดนตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเราจะมาวิ่งโดนประมาณตัวเนี้ย เนี่ยครับ ตรงนี้จะวิ่งนั่นสุดสังเกตว่าลายมันหายไปแล้ว เนอะ นี่คือรองเท้าที่ พูดถึงเรื่องความทนทานนะครับผมว่าโคตรทนทานเลย ตัวโฟมตัวนี้ก็แน่นอน คือ มันจะมีบางจังหวะที่ผมวิ่งอ่ะแล้วผ่อน เวลาผมวิ่งช้าๆเนี่ย ผมก็จะใช้ส้นเท้าลง บอกตรงๆเลย ผมใช้ส้นเท้าลงก็คือแบบอ่ะก็เอาแบบสบายๆ พอใช้ส้นเท้าลงปุ๊บก็ เห็นไหมว่าอ๋อตรงนี้มันก็เป็นยางนะซึ่งยางตรงนี้มันหลุดไปครับเนี่ยยางมันหลุดไปถ้าเทียบกับด้านซ้ายเนาะด้านซ้ายเนี่ยครับตรงนี้ยางก็ เนี่ยเห็นไหมจะมีลายอยู่แล้วตรงนี้มันไม่มีลายแล้วมันก็ จริงๆแล้วมันบอกถึงการลงเท้าของเราได้ครับเนี่ยลายความสึกของรองเท้าเนี่ยนะครับ ว่าเราลงเท้าแบบไหนเราลงเท้า สบายตรงไหนบ้างเนี่ยครับเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแบบ ประทับใจมากในรองเท้าคู่นี้เนาะ เนี่ยครับให้ดูแบบละเอียดนะครับความสึกความทนทานสำหรับใครที่อยากเลือกรองเท้า Hoka ตระกูล Clifton นะครับผมเนี่ยซึ่ง Clifton 7 มันกำลังมาแล้ว ชอบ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 มากเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆเลยแล้วให้ดูแบบสว่างๆไล่จากหน้าเท้านะครับหน้าเท้านี้ข้างนี้คือข้างขวาครับ นี่คือระยะ 1,600 กิโลนะครับ นี่ นะโอเคอันนี้คือข้าง อ๋อเมื่อกี้ข้างซ้ายนะอันนี้คือข้างขวาครับ ข้างขวาครับนี่ ครับมันจะเป็นลายอย่างนี้เลยนะ ส่วนท่านจะตัดสินใจว่าซื้อไม่ซื้อใน Hoka Clifton 7 ก็แล้วแต่ท่านนะครับผมให้ดูถึงความทนทานของมันจริงๆนะนี่นะครับผม ให้ดูที่ upper ด้วยนะครับ นี่ ตรง midsole ตรงนี้ ก็ นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมากเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยดูดิ ไม่เยอะมากไม่เยอะมากเจ้า Hoka Clifton 6 คู่นี้นะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีรีวิว อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรนะคือไม่ได้อวยเอาว่าง่ายๆ นี่ตัว Clifton ตัว C หายไปหน่อยนึงหายไปเลยแหละนะครับ ลายเย็บลายอะไรยังดีอยู่ ตรงนี้คืออะไรอ๋อตรงนี้ที่บอกว่ามัน โดนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละนานละนะครับนะ ก็ เนี่ยแหละมันเป็นอะไรที่ผมเลยต้องเอามารีวิวเว้ยต้องเอามารีวิวให้ทุกท่านฟังเพราะว่า คือ ผมอะช่วงนี้มันมีโปรหลายๆโปรนะที่น่าสนใจเอ้ยอะไรเนี่ยเอาถือเอาก็ได้วะ ช่วงนี้มันมีโปรหลายๆโปรที่น่าสนใจสำหรับ หลายๆท่านที่จะซื้อรองเท้าใหม่จริงๆแล้วผมก็มีแพลนที่จะซื้อรองเท้าใหม่เหมือนกันแต่แน่นอนครับผมก็จะใช้คู่เนี้ย จนมันสิ้นใจอะบอกไว้เลย <laughs> จนมันจะใช้ไม่ได้จนมันสิ้นใจอะเผลอๆจะเอามาโมด้วยชอบจริงๆนะเนี่ยคู่เนี่ย Clifton 6นะครับ ผมพยายามจะหา รองเท้าที่หลากหลาย ซึ่งจริงๆแล้ว บอกเลยวันนี้ผมก็ได้รองเท้าคู่ใหม่มาแล้วแหละนะครับผมนะ โดยเอา คู่ที่ไม่ได้ใช้ไปแลกด้วยนะครับผมของ Red Runner แล้วมาดูนะครับว่า ตัวเลือกของผมที่ ผมเลือกรองเท้าใหม่อ่ะ เวลาผมจะเลือกรองเท้าเนี่ยผมเลือก ค่อนข้างนานพอสมควรเลยแหละว่า ผมจะซื้อรองเท้าอะไรแล้วมันได้ประโยชน์แค่ไหน ราคาเท่าไหร่ เทคโนโลยีของรองเท้าคู่นั้นเป็นอย่างไร ผมค่อนข้างละเอียดและค่อนข้าง compare หลาย ๆ ยี่ห้อ เปรียบเทียบหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูว่า logic หลักการของผมที่จะซื้อรองเท้าใหม่ มันมีอะไรบ้าง โหโคตรเยอะ คิดอยู่ประมาณ 2 วันครึ่ง นะครับผม แล้วถ้าใครเห็นก็จะได้มาแล้วนี่ครับ แต่ยังไม่บอกนะ อุบไว้ก่อนว่ารองเท้าที่ผมเลือกนั้นคือรองเท้าอะไรนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้แค่จะมา บอกเฉยๆแหละ แค่ มันอาจจะเป็นตัวตัดสินใจครับ มันเป็นตัวตัดสินใจว่า ถ้าคุณอยากจะได้ Hoka Clifton 7 แล้วคุณมองถึงความทนทานของตระกูล Clifton ก็เลยอยากจะมาโชว์ เปรียบเทียบและกันเปรียบเทียบกับ Hoka Clifton 6 แล้วกันว่าความทนทานของมันมันเป็นยังไงนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ X Act Journey ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะ วันที่ 5 หรือ 6 กันยาเราจะไปเขาอีโต้กันนะครับ ติดตามชมคลิปได้ด้วยนะครับโอเค สวัสดีครับ